วันนี้มีนัดอยู่สามคิวนะครับ มีที่ไหนนะ มีพุทธสงฆ์
พุทธิสงฆ์บ้านใหม่ชัยพจน์
บ้านใหม่ชัยพจน์แล้วก็เลยออกไปทางขอนแก่นคือหนองสองห้องนะครับ
หนองสองห้อง
เป็นการสำรวจหน้างานก่อนที่จะลงหน้างานจริงนะครับ คิวโซนนี้เป็นคิวแรกแรกนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงพุทธสงฆ์แปลงแรกแล้ว เดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวไปดูกันวันนี้พาชมทั้งสามแปลงเลยครับ ก็ตกใจด้วยว่ารถเขาควันควันขาวขนาดนี้
ลูกค้าพาเข้าป่านะครับตอนนี้
ก็ได้เจอเจ้าของนาแปลงแรกแล้วนะครับ ไม่รอช้าลูกค้านำทางเข้าสู่แปลงนา เส้นทางไกลและค่อนข้างแคบนะครับ เป็นอุปสรรคต่อการนำ scraper เข้ามาเหมือนกันครับ ยังนึกภาพไม่ออกว่าถ้ามีรถสวนเราจะถอยหลบกันอย่างไร
เออ
นี่มาถึงแปลงนะครับผม นี่อยู่ที่พุทธิสงฆ์นะครับ พอแปลงตอนนี้ก็ยัง
รถ
มาถึงแปลงแล้วสภาพแปลงก็น่ารักมากเลยนะครับ เจ้าของนาก็ปั่นน้ำตีฟางไว้รอแล้วนะครับ สภาพผืนนาก็แห้งใกล้ได้ที่แล้วนะครับ แต่จะให้ดีทิ้งไว้อีกสักสัปดาห์หนึ่งกำลังเหมาะ
ผมจะมีปิกอัพคันนี้มาคันหนึ่งลากสาลี่หกเมตร แล้วก็รถไถกับ scraper
ลักษณะแปลงก็สี่บิง เดี๋ยวเราจะทำการรวมโดยการรื้อคันนาออกและปรับระดับให้เท่ากัน แต่ก็จะมีบิงที่ปลายนา ก่อนหน้านี้ถูกลอกหน้านาขึ้นไปถมที่ทำให้แปลงนี้เป็นหล่ม น้ำท่วมยังไม่แห้งอาจจะปรับไม่ได้สำหรับแปลงนี้ต้องทิ้งไว้แบบนี้ก่อน
เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ รอแห้งอีกสักอาทิตย์หรือสองสัปดาห์ ติดตามดู รายถัดไปครับกำลังมุ่งหน้าเลยนะ
ไปบ้านใหม่ชัยพจน์
บ้านใหม่ชัยพจน์ครับผม โอเค ต้องเอ่อต้องมาดู
แปลงที่สองที่มาสำรวจของวันนี้นะครับ
เอาเอามือเอาโดน
อยู่ที่บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ครับ พื้นที่ก็สองบิงใหญ่กับสามบิงเล็กสองบิงใหญ่ก็รวมเป็นหนึ่งบิงนะครับสามบิงเล็กก็รวมให้เป็นหนึ่งบิง พื้นที่ค่อนข้างต่างกัน เราก็แยกตามระดับที่มันควรจะทำได้
แต่อันนั้นก็ต่ำมากเลยนะครับ
นั่นแหละไม่รู้จะเป็นยังไง
น่าจะคานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ถึงค่ะน่าจะอยู่ตรงคันจากโคนั่นเนาะ
หมายถึงคันเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันยาว
ฟังจากเจ้าของนาได้ความว่าแปลงมีการขยับคันนานะครับ ได้ซื้อที่ขยายคันนาออกมา
แสดงแสดงว่าแนวคันนาเดิมยังเป็นยังเป็นโคกอยู่
นี่ไงความสูงต่างกันเลย
โคอยู่
เลเซอร์ปรับระดับ นา
ถูกไหม
ตัวนี้ก็สองไร่
สองไร่ แล้วมันต่างกันเยอะมาก ถ้าเกิดจะปรับให้เป็นระดับเดียวกันผมต้องโกยดินเนี่ยจากเนี้ยลงไปลงไปเยอะมาก
โอ้ยมีเป็นเขาเลยเนี่ย
ลงไปเยอะมาก
ถึงเขาเลยนะ
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆครับ
งานใหญ่ของแปลงนี้เป็นไอ้สามบิงเล็กนี่แหละครับ เฉพาะในสามบิงมีแปลงนึงที่ต่ำกว่าเขาเพื่อนมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับทำให้ต้องโกยดินเฉลี่ยดินจากแปลงบนลงมา จึงถือว่าเป็นงานยากและงานใหญ่งานใช้เวลาไม่น้อยทีเดียว
ไม่เก็บสตังค์
โอ้ต้องโกยถึงนี่ลงไปหมดเลย
ไม่เรียบเสมอ
ด้วยความว่าเป็นแปลงนาโบราณจากบรรพบุรุษตรงไหนมีน้ำเอียงไม่เท่ากันก็กั้นคันนาตรงนั้นละรูปทรงแปลงก็เลยบุดๆเบี้ยวๆหน่อยแต่โดยรวมแปลงนี้ไม่เป็นปัญหาครับสามารถรวมให้เหลือเพียงแค่สองบิงได้และดูเหมือนพร้อมปรับยังพอมีเวลาให้น้ำแห้งอีกเล็กน้อยครับสัก สองถึงสาม สัปดาห์เรามาเจอกันสำหรับแปลงนี้นะครับ
น่าจะอาจจะมีแค่สองสองล็อก
ไม่เรียบเสมอไม่เก็บสตังค์ไหน
ขับต่อไปอีกสิบสามกิโลเมตร
จากบ้านใหม่ชัยพจน์เราไปต่อกันที่หนองสองห้องขอนแก่นเลย
ไม่เก็บสตังค์ไหนนี้เก็บสตังค์
แล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วครับหนองสองห้อง เดี๋ยวเราลงไปดูแปลงนากับลูกค้ากัน ไปครับ ขับมาใช้ไล่
ไม่เรียบเสมอ ไม่เก็บสตังค์
ที่หนองสองห้องนะแปลงนาอยู่ในสวนร่มรื่นไม่ธรรมดาทีเดียวมาถึงไม่รอช้าพี่เจ้าของนาพาไปเดินดูแปลงก่อนเลยครับเรื่องเล่าตำนานคลาสสิกของทุกที่นาปรับทุกปีแต่ไม่เรียบเสมอระดับน้ำสักทีปีนี้ตัดสินใจเลือกใช้ระบบเทคโนโลยีเลเซอร์ของเราเอาเข้ามาช่วย
ตรงที่ไม่มีน้ำมันมีแต่หญ้าเนี่ยคือนะเราไม่สามารถจะคุมระดับน้ำได้ไงเนาะพื้นไม่เสมอปีก่อนปีกายที่ปักหลักไว้คือตอนนั้นสูบน้ำใส่ใช่ป่ะ ปักหลักไว้ว่า ให้ ข้างบนแล้วจะมีหลักอยู่โอ้สูง ไอ้แปลงนี้ก็ เอาโค้งไปทางโน้นก็ประมาณสัก ก็จะเป็นแปดสิบครับ
แปลงนี้พื้นที่โดยรวมทั้งหมด สี่ไร่สองงานรวมจากสามบิงพี่เจ้าของนาบอกว่าคิดค่าใช้จ่ายห้าไร่เลยปกติจ้างรถไถมาก็ให้ห้าไร่ตลอดขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ครับของผมจะมีสองคันเลยครับ
เหรอ
ทั้งไถพรวนทั้งปรับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทางพี่ชาติเองว่าต้องการจะให้ผมเหมาไหมหรือว่าพี่ชาติเหมาเลยนะครับได้ได้
เหมาไปเลยเหมาไปเลย ไร่ละสี่พันที่ว่าน่ะ
ได้ครับได้เลย
เหมาไปเลย
แต่ทีนี้
เนี่ยหลักที่พี่ปักไว้เนี่ยนะคือระดับน้ำตอนนั้นเคยสูบเข้าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวหลักนะ
ครับ โอ้โห อ๋อนึกว่าหัวหลัก
ข้างล่าง
เราจะเห็นว่าคราบน้ำอยู่
อ่า
พี่เจ้าของนามีการเอาไม้หลักมาปักเพื่อดูระดับน้ำโอ้โหต่างกันไม่น้อยเลยทีเดียว
นี่เห็นคราบน้ำแล้วก็ ขนาดนี้ข้างบนข้างบนนี่ก็คงจะแค่นี้เองแค่นี้
แห้ง
โอ้
ห่างกันประมาณยี่สิบเซนสามสิบเซน
ใช่ มันจะลึกด้านนี้ชินตัวเองกางเต็นท์นอนศาลานี่ก็ได้มันมีน้ำ
สบายเลยครับ
เออมีมีน้ำบาดาล
เยี่ยมเลย
อ่ามีน้ำบาดาลมีไฟฟ้า คือเอารถไถเจ้าประจำมาปรับแกก็ปรับไม่ยินไม่ได้สักทีไงยิ่งไอ้แปลงนี้แห้งยากเลือดไปแอลเนี่ยแกเล็งไม่ถูกเลย
ใช้สายตาคน สายตาคนครับมัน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  error
ตำนานเรื่องเล่านี้มีกันทุกที่ทุกนา
อันนี้มันบัง
มองยากมองยาก
มองยาก
ให้แกปรับหลายครั้งแล้วก็เลยรำคาญแกเอ้ยเอาให้มันแล้วซะไป
ก็เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูแลให้ ก็เอาเป็นว่าวันนี้สามแปลงสำรวจหน้างานเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อย ภาพแปลงทั้งสามก็พร้อมให้ทำการเข้าเริ่มงานไม่กี่วันนี้แหละครับ เป็นสามแปลงแรกสำหรับฤดูกาลนี้ ฤดูกาลหลังเกี่ยวข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า นะครับ จัดคิวกันต่อนะครับ หลังจากรายที่สามนี้จะไปสำรวจหน้างานใครต่อติดตามรับชมในคลิปถัดไป ไลค์กดติดตามฝากแชร์งานต่อๆกันด้วยนะครับ เลเซอร์ปรับระดับด้านนาไม่เรียบเสมอระดับน้ำไม่เก็บสตังค์ครับ
ไม่เก็บสตังค์ ไม่เรียบเสมอไม่เก็บสตังค์ไม่